โอ้ ตัวนี้
เป็นปัญหาครับเลย เวลาเฮาไปวัดไปแล้วมันก็มีอยู่
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆ แดดฮ้อนๆ ครับผม มื้อนี้กินข้าวเที่ยงแล้ว ก็เลยลองมาเลาะเบิ่งห้วยครับผม ทีมงานนี่ยังบ่ว่างครับผม ทีมงานบ่มีผู้ใดว่างเลยมื้อนี้ ผมก็เลยมาเลาะเบิ่งห้วยว่าสิมาลองจอบบ่อนเล่นๆ ครับผม เพื่อพอได้แนวไปกินแลง <laughs> ห้วยนี่น้ำมันแห้งแล้วครับผม ไทบ้านกะเขาเจ้าน่าสิมาตึกมาหยังหลายเทื่อแล้วครับ เฮาก็สิมาหาจอบบ่อนเศษเล็กๆ น้อยๆ เพื่อมีปลาค่อปลาดุกพอได้ไปป่นแลง พอได้ไปกินแลงครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังแล้วเฮาจั่งมาจอบบ่อนเบิ่งกันครับผม จักสิจอบได้ส่ำใดบุ แดดฮ้อนฮ้อน โคตรฮ้อนเลยครับผม ไปติดตามลุ้นซอยกันครับ สิหมานบ่มื้อนี้ เปลี่ยนชุดแล้ว ก่อนสิลงลุยเฮ็ดนำปู่แหน่จักหน่อยครับผม เพื่อปู่เพิ่นให้หมานครับ บ่แน่เด้อ เฮ็ดนำปู่แล้วอาจจะหมานก็ได้ครับผม ปู่เอ้ย ลูกหลานมาหาอยากหากิน ขอให้มันหมานเด้อ ได้ปลาไปอยากไปกิน ปกปักรักษา อย่าได้ตื่นได้ท่วง ขอให้มันหมาน มันหมาน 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 มันหมานครับ <laughs> เฮ็ดนำปู่แล้วขอรับเศษปู่แหน่จักหน่อยครับผม เพื่อปู่เพิ่นให้หมานครับ จวดขนาดครับผม ไปลุยกันครับผม จอบบ่อนเพื่อได้แนวไปกินแลงครับ เดี๋ยวเบิ่งคนคือบ่ค่อยมาจองปานใดครับ บ่ค่อยมีหลักมาจองปานใด
บ่ มีคนมาจองเหรอครับ
มันกระทืบอยู่นี่แหละ ทำหลักหัวจะไม่มีปลาไว้ <laughs> เพราะมันมีปลานี่ถืก
ทันแล้วเบิ่ง เหงาเลยอ่ะ มันไม่ได้ชั่วโมงนึงเลยบ่ จุ่มไว้เนี่ย มุดหาบ่หรืออะไร
คือบ่ได้เห็น โอ้
บ่เห็นกับปลามันอยู่หั่นแหละจะนอนกับไผอีก
มุดฟาด
น้อยใจน้อยใจมันจะคาดนะมันก็ตีงขี้งคุกคักอีกเลย
ว่ามันสิขึ้นไปเทิงแหก็บ่มี
บ่ได้ทุนไอ้แม่นนั่น ได้มาตึกตะดุตึกแหมาหลายได้ทุนเนี่ยก็วางแผนไว้แล้วล่ะปีต่อไปอะ
ให้มันหลากหลายเลยเด้อป่าน่ะปล่อยเด้อได้บ่ได้ก็อย่าให้มันหลากหลายเลย เฮาติดต่อประมงได้น่ะ ราคาเฮาก็ คันให้เพิ่นมาปล่อยให้น่ะ
ตัวน้อยนี่ก็ไผ่แห้งจ้ะ
ถึงแม้สิซื้อมันก็ได้ราคาถูก
ทันแล้วบ่
นั่นแหละครับตัวน้อยเนี่ย
เพิ่นก็ผ่อนให้อยู่ โอ้ยก็บ่น้อยน่ะก็ซ้ำนั้น
ตัวน้อยไผ่แห้งเลยนะ
30 ขีดโอ้ซ้ำนั้นล่ะสมอยู่ สมไผ่มันอยู่
มัน ไผในอันที่พงเนาะ
มันไผ่ในขี้พง
เอาจากมือหนึ่ง
เดี๋ยวท่อนั่นบ่แม่นมันใหญ่กว่า12นิ้วพุ่นบ่
เนี่ยเจ้านั้นไปเห็นมันแล้วเสร็จ ปอดบ่หุ้มเนาะ
ที่
โอ้ตัวนี้
นี่มันขึ้นต้นหนาคักแต่เฮ้ย
2 เมตรนี่นะโอ้โห2 เมตรเอาขาสั้นไปบ่
มันก็อยู่ในราว2 เมตร มันบ่ฮ้อนดอก3 เมตร
โอ้ย
เออบ่ฮ้อนบ่ฮ้อน มองมันน่ะนะ มองมันเลิก มันสิเป็น แว่งแน่จังน้อยเนาะ มันแว่งแน่ก็2 เมตร 50มองมันนั่นแน่ก็เป็น2 เมตร
มันไม่ได้เสมอกันเนาะพื้นน่ะ
มันเสมออยู่มันแต่เวลาเราไปวัดเบิ่งแล้วมันก็มีอยู่มอง2 พื้น2 เมตร
โอ้หลุดหลุดหลุด ตัวนี้น้อยนี่ว่าบอดส่งบอดแห้ง
นี่ล่ะ
ครับพี่น้องผม ขึ้นแล้วครับ ปลาบ่ค่อยบ่อนปานใดครับ ได้ว่านแห2-3 บาท ได้ปลาคอมา2ตัวครับ ผลงานหว่านแหจอบบ้อนครับผม สองตัว พอได้แล้วแลงอยู่ครับผม <laughs> มื้อนี้ก็ไปตึกแหครับผม จอบบ้อน ได้ปลามาสองตัวครับผม ปลาค่อ นี่ครับ เอาที่เอามาเผา เผากินตัวหนึ่งครับผม อีกตัวหนึ่งขังไว้ก่อน นี่ครับผม ปลาค่อเผาเกลือครับผม เอามาเผาปลาค่อกินกันมื้อนี้ เดี๋ยวตำบักถั่วกินกับปลาเผานำครับผม มาเด้อครับพี่น้องผม กินข้าวแลงนำกันครับผม นี่ครับผม ปลาที่ไปตึกแหมาได้ เมนูหลายอย่างขนาดครับผม ทอดมันก็มี ทอดมันปลากรายก็มีครับผม เดี๋ยวมาซิมเบิ่งปลาเผาเฮาก่อนครับผม โปะเกลือ <laughs> เกลือเน้นๆ ปลาเนื้อฉ่ำๆ หวานๆ ครับผม ตำบักถั่วเผ็ดๆ ครับ ลืม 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 ลืมน้ำรองคอครับผม น้ำรองคอจักหน่อย <laughs> ว่ากินข้าวแซ่บครับ อ้าย อ้าย จวดขนาดครับผม มาครับมา กินข้าวนำกันครับ ข้าวแลง ฮ้อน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  คอเผาเกลือครับผม หวานๆ ฉ่ำๆ ครับ
แซ่บอยู่ เอาแล้วมาจิ้มก่อน แซ่บอยู่
ครับผม ปลาเผา ปลาค่อเผาเกลือ ฉ่ำๆ ครับผม กับตำบักหุ่ง เอ้ย บ่แม่นตำบักหุ่ง แม่นตำบักถั่วเผ็ดๆ ครับ มาครับมา
ได้น้ำรองคอแล้วก็ว่าผิดว่าถืกล่ะ
ทอดมันปลากรายครับผม ปลากรายที่ไปตึกแหจากคลิปก่อนๆ นะครับผม ขูดเอาเนื้อแล้วก็เอามาเฮ็ดทอดมันครับผม ครับพี่น้องผม จังใดกะขอตัวกินข้าวกันครับ มักคลิปนี้จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวตู้เห็น
มึงเห็นอีนางกินข้าวอะ มึงอิ่มเร็วเถอะ มึงเห็นอีนางกินตักกินแตะผัก เออ เว้ยกินข้าวเลย
ไข่ยังบ่กิน
กดปิดให้ลุงหน่อยไป
ว่างให้สั่งแจ่วบอง มันฮ้อนแฮง